จะทำให้เม็ดเงินไหลเข้ามา 70,000 ถึง 80,000 ล้าน
อื
นะครับ
ม
สังเกตนะครับว่าจะมี 2 ส่วนที่เข้าคือ
กลับมาคุยกันต่อนะคะ คุยเรื่องลงทุนกับคนคุ้นเคย episode นี้เราได้รับเกียรติจากสุดยอดกูรูสายหุ้นสาย fund flow อีกหนึ่งท่านที่หลายคนรอคอยกันอยู่นะคะ ดร.วิศิษฐ์ องค์พิพัฒนกุลกรรมการผู้จัดการจากหลักทรัพย์ทรินิตี้นั่นเอง สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่พิมพ์ค่ะ
นี่
ครับ
อันนี้เป็นนักแกะรอย
ใช่ business model เดิมของ
ครับ
ใช่
พี่เนาใช่ไหมคะ
นักแกะรอย
ครับ
อืม
fund flow
ถูกต้อง
ทีนี้เนี่ยทีหน้าเราก็โอ้โหคุยกับแขกรับเชิญมาเยอะเนอะ
ค่ะ
มีแต่เรื่องสงครามการค้าไม่มีจุดสรุปสักทีหนึ่ง
ยืดเยื้อกันไป
และแบบกูรูอาจารย์สมชายก็พูดมาแล้ว
ค่ะ
ไม่เคยเห็นจุดจบสักทีหนึ่งเอางี้ ปีนี้เนี่ยให้มองโอกาสดีกว่าครับพี่ว่า ถ้าสมมติว่าตัดเรื่องนี้ไปเรารู้ความเสี่ยงอยู่แล้วล่ะ
อ่า
มามองโอกาสกันดีกว่าว่าโอกาสของปีนี้เนี่ยตลาดหุ้นไทยเนี่ยโอกาสของเขามีอะไรบ้าง
คือ หุ้นปีนี้เป็นโอกาสจริงๆนะครับเพราะว่า
ค่ะ
2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเกิดดูผลตอบแทนสินทรัพย์เนี่ยอย่างกลุ่มน้ำมันให้ผลตอบแทน
ค่ะ
23% นะ
ค่ะ
อืม
ครับใน 2 เดือนที่ผ่านมานะครับหุ้นสหรัฐให้ผลตอบแทน 11% นะครับ
ค่ะ
อืม
หุ้นจีนให้ผลตอบแทน 10%
ค่ะ
อืม
หุ้นไทยเองเนี่ยก็ประมาณสัก 5% นะครับ
อ่า
2 เดือนที่ผ่านมานะครับ ผมคิดว่าจุดสำคัญคือจุดที่เฟดยูเทิร์นนะครับเฟดยูเทิร์นเนี่ยคือประมาณสักต้นมกราเนี่ยนะครับตอนนั้นเจอโรมพาวเวลเขาพูดอย่างนี้ว่าการขึ้นดอกเบี้ยปีนี้เนี่ยอาจจะขึ้นช้านะครับแล้วก็เรียกว่า
อืม
อาจจะเรียกว่า
ไม่ขึ้นเลยป่ะฮะ
อาจจะเป็นไปได้แต่ว่าตัว dot plot เองอ่ะก็ยังคาดการณ์ว่าขึ้น 1-2 ครั้งนะครับตัว
อืม
dot plot คือเรียกว่าเส้นทางการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยคงประมาณ
ค่ะ
1-2 ครั้ง
ค่ะ
แต่ Fed Fund Future บอกว่าปีหน้าต้องลดดอกเบี้ย
อืม
โอ
นะครับ
อ๋อ้
นะ Fed Fund Future นะครับก็คือปีหน้าลดดอกเบี้ยมา25 bip หรือ50 bip นะครับตัว
ค่ะ
Fed Fund Future นักลงทุนมองนะครับแสดงว่าสิ่งที่นักลงทุนมองเนี่ย
เออ
pricing เข้าไปที่ราคาหุ้นเลยนะครับ
ค่ะ
อ่า
ก็คือว่าดูจาก bond yield นะครับ bond yield 10 ปีเมื่อก่อนเนี่ยอยู่ประมาณสัก 2.9 3% ตอนนี้เหลือ
อือหือ
2.4 2.5% นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าพอ
อืม
bond yield ปรับตัวลดลงเนี่ยตลาดหุ้นทั่วโลกดีขึ้นหมดนะ
อือ
ค่ะ
ครับ
หือ
จะสังเกตนะครับปีนี้สินทรัพย์ทั่วโลกเนี่ยนะครับหุ้นแต่ละประเทศเป็นบวกหมด
ค่ะ
อืม
นะครับยกเว้นตัวข้าวสาลีติดลบแต่ว่าสินทรัพย์อื่นเป็นบวกหมดนะครับ
ค่ะ อืม
นี่ชั่วคราวไหมคะ น่าจะชั่วคราวไหมคะ
ผมคิด ปีนี้ผมคิดว่าครึ่งปีแรกน่าจะเป็นบวกนะครับ
ครึ่งปีแรกเป็นบวก
ครึ่งปีแรกนะครับผมว่าจุดสำคัญที่สุดเนี่ยนะครับนักลงทุนรอมาที่ 19-20 มีนาคมนะครับ
ค่ะ
อือหือ
การประชุมของเฟดนะครับแล้วตรงนั้นเนี่ยจะเป็นการ confirm นะครับว่าปีนี้เนี่ยมีโอกาสที่ dot plot ปรับตัวลดลงหรือไม่ dot plot คือเส้นทางการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดนะครับ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่างี้ครับว่า
อืม
ตั้งแต่มกราถึงตอนนี้เนี่ยตัว bond yield ที่ไม่ปรับตัวเพิ่มขึ้น ปรับตัวลดลงเนี่ยนะครับเป็นคุณกับตลาดทุน
อืม
นะครับ
อืมเป็นสัญญาณบอกว่าตลาดหุ้นขึ้น
ครับใช่ครับแล้วตัวทองคำนะครับในรูปแบบของ US ดอลลาร์เนี่ยก็ให้ผลตอบแทนดีด้วย
ค่ะ
บ่งบอกว่าตัว ดอกเบี้ยอาจจะไม่ขึ้น เร็วอย่างที่คิดอันที่1 นะครับอันที่2เนี่ย
อืม
US ดอลลาร์ปีนี้อ่อนอีกนะครับจะสังเกตนะครับว่าค่าเงินใน
อืม
emerging market เนี่ยแข็งค่าขึ้นนะครับ
อืม
นอกจากประเทศไทยที่ค่าเงินบาทแข็งขึ้นแล้วเนี่ยประเทศอื่นอาทิเช่นอย่าง หุ้น
อินโดนีเซีย
ค่าเงินรัสเซียนะครับ
รัสเซีย
อืม
รัสเซียนี่ขึ้นมาเกือบเกือบ 6%เลยนะครับแข็งค่าขึ้นนะครับ
ค่ะ
ของเราอันดับที่เท่าไหร่คะ
6%ของเราอันดับ 3 เองครับ
อันดับสามนะคะใครครองอันดับหนึ่งคะ
ครับขึ้นประมาณ รัสเซียครับรัสเซียนะครับ
รัสเซียนะคะอันดับสองล่ะคะ
อันดับ2เนี่ย CLP ไม่แน่ใจบริษัทอะไร ค่าเงินของประเทศไหนครับ
โอเค
อืม
ครับแต่ว่าคืออันดับ 1 รัสเซียเราอยู่อันดับ
ค่ะ
3 นะครับ
อันดับสามนะคะ
ค่ะ
บราซิลอันดับ 4 นะครับ
อืม
สังเกตนะครับค่าเงินใน emerging market ต่างๆเนี่ยแข็งค่าขึ้นหมดเลย
อืม
ค่ะ
นะครับฉะนั้นเนี่ยหมายความว่า flow เนี่ยไหลเข้า emerging market นะครับฉะนั้นเนี่ยไทยไม่ต้องน้อยหน้านะครับว่าเรา
ค่ะ
ค่ะ
แข็งเนี่ยนะครับคนอื่นเขาแข็งขึ้นมาด้วยนะครับ
จริงๆแล้วค่าเงินบาทเราช่วงเนี้ยเป็นช่วงขาขึ้นก็คือแข็งค่าขึ้น
ใช่ครับ ครับ
มันแข็งค่าขึ้นเป็นเพราะว่าเราเกินดุลบัญชีเดินสะพัดหรือเป็นเพราะเงินไหลเข้ากันแน่คะ
เป็นเพราะว่า US ดอลลาร์อ่อน
อืม
นะครับ US ดอลลาร์อ่อนนะครับ US ดอลลาร์สังเกตไหมครับว่าตั้งแต่เฟดบอกว่าการขึ้นดอกเบี้ยอาจจะช้าลงนะครับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเนี่ยนะครับคือค่าเงินดอลลาร์อ่อนเลยนะครับ
ค่ะ
อืม
อันที่1นะครับอันที่2เนี่ยคือคนเขากังวลเรื่องการก่อหนี้ของสหรัฐด้วย
อืม
นะครับจะสังเกตนะครับว่าอเมริกามีshutdown
อืม
มีอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเรื่อง debt ceiling อะไรต่างๆเนี่ยฉะนั้นผลกระทบก็คือว่าค่าเงินดอลลาร์อ่อนนะครับของทีน่าเพิ่งมาจากเมืองจีนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ช่วงนั้นเนี่ยนะครับจะสังเกตนะครับว่าค่าเงินหยวนของจีนก็แข็งด้วยนะ
อา
อ่
ถูกต้องค่ะ
ครับนะครับแข็งขึ้นเกือบ
า
3% ทั้งที่ว่าตัวค่าเงินหยวนของจีนเนี่ยนะครับเป็น
ค่ะ
เรียกว่า fix เป็น fixed rate นะครับก็คือเรียกว่ามีกำหนดเพดานที่แน่นอนใช่
อืม ค่ะ
อือหือ
ไหมครับฉะนั้นสังเกตไหมครับว่าปีนี้ emerging market เนี่ยสกุลเงินแข็งค่านะครับแข็งค่าขึ้นนะครับ
เป็นเพราะว่าเทียบกับ US อ่อนค่า
US ดอลลาร์ใช่ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วถ้า
ใช่ไหมคะเงินไหลเข้า
เงินมันอ่อนแบบเนี้ยค่ะ
ครับ
สำหรับ US ที่อ่อนเนี่ยโอเคฝั่ง
ครับ
emerging เนี่ยดูน่าจะมีโอกาสที่ดีขึ้นเพราะว่ามันก็คือหุ้นชอบไงตลาดหุ้นชอบใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วมันจะชอบได้อีกนานไหมคะคือปัจจัยนี้มันจะเป็นแค่ระยะสั้นหรือระยะกลางหรือระยะยาวเลยคะ
ครับ ครับ คือระยะสั้นเนี่ยต้องยอมรับว่าได้ผลประโยชน์จากตัว bond yield ที่ลดลงนะครับค่าเงินดอลลาร์ที่อ่อนนะครับระยะกลางนะครับประเทศไทยเองเนี่ยอาจจะต้องดูเรื่องการปรับตะกร้า
ค่ะ อา อืม
ของ MSCI
อ่
อืม
นะครับ
า
MSCI ใน Emerging Market นะครับต้องยอมรับว่าเราเป็นสมาชิกใน MSCI Emerging Market weighting เราอยู่ประมาณ 2.5% นะครับประมาณสักเดือนมีนาคมนี้นะครับเดือนหน้าเนี่ยนะครับMSCI
ค่ะ
ตอนนี้กำลังทำ hearing อยู่นะครับบอกว่า
ค่ะ
NVDR นะครับหุ้นไทยที่เป็น NVDR เนี่ยนะครับจะคำนวณเป็นใน weighting ไหมนะครับ
อืม
ปกติฝรั่งเนี่ยนักลงทุนต่างประเทศเนี่ยจะซื้อหุ้นไทยที่3อย่างนะครับอันที่
ค่ะ
1 คือซื้อ local share
ค่ะ
อืม
local share คือซื้อขีด L นะครับถ้าเกิดซื้อ local share หมายถึงว่านักลงทุนต่างประเทศไม่มีสิทธิ์ voting right ไม่มีสิทธิ์รับ dividend
อ่าฮะ
อืม
ถ้าเกิดซื้อขีด F นะครับก็คือพวก pension fund นะครับพวก sovereign wealth fund ต่างๆเนี่ยซื้อแล้วมีสิทธิ์รับ dividend รับ voting right นะครับแต่ถ้าเกิดซื้อ NVDR เนี่ยรับเฉพาะ dividend ไม่มีสิทธิ์รับ
ค่ะ
voting right นะครับ
ค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าตัวปัจจุบันเนี่ยบางบริษัทก็ถูกคำนวณเข้าไปใน MSCI NVDR นะครับบางบริษัทถูกคำนวณบางบริษัทก็ไม่ถูกคำนวณนะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นจากนี้ไปก็จะเป็นโปรโตคอลของเขาแล้วว่าMSCI กำลังทำ hearing นะครับว่าควรเอา NVDR เข้าไปคำนวณเป็น weighting ไหมนะครับ
อืม
ถ้า hearing ออกมาสำเร็จนะครับ hearing คือ ถามที่ fund manager ต่างๆนี่นะครับก็จะทำให้ถ้าเกิด fund manager ต่างๆเห็นด้วยแล้ว MSCI เห็นด้วยนะครับ weighting เราจะเพิ่มขึ้นจาก 2.5 ไปเป็น 3%
อือหือ
อืม
นะครับซึ่งหมายความว่า fund flow ที่ไหลเข้าเนี่ยอยู่ระหว่าง 70,000 ถึง 80,000 ล้านนะครับ
อืม
อื
จะสังเกต
หมายถึงจะไหลเข้าอีก7-8หมื่นล้าน
เข้ามาซื้อหุ้นนะครับ
เพื่อจัดน้ำหนัก
ถ้าสมมติมันขึ้นไปที่สาม
เพิ่มน้ำหนักใช่เนื่องจาก
ถ้าขึ้น
ตาม
weighting เพิ่ม
มาไปที่สาม
ตะกร้าของ
ขึ้น
ได้
MSCI
ใช่ครับถ้าเกิดจาก 2.5 เป็น 3%
และอะไรที่มันจะเป็นปัจจัยที่มีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นเป็น3%
ครับอย่างที่เรียนนะครับกำลังทำ hearing นะครับว่า fund manager ต่างประเทศเห็นด้วยไหมที่ควรเอา NVDR เข้าไปคำนวณเป็น weighting
ปัจจัยอะไรที่มันจะกำหนดค่ะว่าน่าจะควรจะเอา NVDR เข้าไป
ปัจจัยเรื่องเกี่ยวกับตัวสภาพคล่อง
โอเค
นะครับเรื่องสภาพคล่องต่างๆนะครับปัจจัยนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับว่า ตัวMSCI จะตัดสินนะครับข้อเนื่องจากว่าตัวการปรับตะกร้าจาก
อือหือ
2.5 เป็น 3% เนี่ยนะครับจะทำให้ passive fund นะครับ passive fund ก็คือพวกไหนครับพวกที่เป็น sovereign wealth fund pension fund ต่างๆเนี่ย
เป็นกองทุนใหญ่
ค่ะ
กองทุนที่เป็นบำนาญ
อืม
ๆลงทุนยาวๆใหญ่ๆยาวๆนะลงทุนใหญ่ๆยาว
ที่แบบ ใช่ครับถูกต้องครับ ครับแล้วก็ปรับตามตะกร้า MSCI
ค่ะ
ๆค่ะ
นะครับตามคำแนะนำของ MSCI นะครับก็เรียกว่า
อืม
MSCI Guidance นะครับ
อืมอืม
ค่ะ
Guidance นะครับตรงนี้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการบอกนะครับว่าเขาจะปรับตะกร้าตามไหมนะครับซึ่งก็มีคนคำนวณออกมานะครับว่า
อืมอืม ค่ะ
จะทำให้เม็ดเงินไหลเข้ามา 70,000 ถึง 80,000 ล้าน
ค่ะ
นะครับ
อืม
สังเกตนะครับว่าจะมี 2 ส่วนที่เข้าคือ Active Fund กับ Passive Fund นะครับ
ค่ะ อ่า
ค่ะ
Active Fund เนี่ยดูค่าเงินนะครับแล้วก็ดูเรื่องเกี่ยวกับตัว bond yield นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ส่วน Passive Fund เนี่ยอาจจะต้องล้อตามตะกร้าของ MSCI ต่างๆนะครับ
อืม
ทีนี้ Active เนี่ยน่าสนใจเพราะว่าของเราเนี่ยมันมี ปัจจัยอะไรที่ทำให้คาดคะเนได้ไหมคะว่า เขาเนี่ยคาดได้เลยว่าค่าเงินบาทเนี่ยแข็งค่าขึ้นต่อเนื่องเนี่ยมันมีปัจจัยอะไรที่แบบว่า คาดคะเนได้เลยไหมคะเช่นก่อนนี้มันก็จะมีที่แบบว่าเราเกินดุลบัญชีเดินสะพัดเนี่ยก็บอกอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ครับ
ขึ้นแน่นอนค่าเงินบาทแข็งขึ้นแน่นอนมันมีปัจจัยที่คาดการณ์ได้ขนาดนั้นไหม
ครับ ครับคือการเกินดุลดุลบัญชีเดินสะพัดเนี่ยบังเอิญช่วงเดือนมกราเราอาจจะขาดดุลการค้า
อืม
อืม
เนื่องจากว่าเรานำเข้าอาวุธนะครับซึ่งอันนั้นก็ถือเป็นครั้งเดียวนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ด้วย reserve ของเราเนี่ยแหละครับ reserve หมายถึงว่าทุนสำรองของเราเนี่ยเกือบ 200,000 ล้านนะครับแล้วทุนสำรองของเราเมื่อเปรียบเทียบกับ GDP นะครับทุนสำรองเมื่อเปรียบเทียบ GDP เนี่ยเรียกว่าสูงเป็นอันดับ 3ของเอเชียเลยนะครับหมายความว่าคือในแง่ของหน้าตักเราเนี่ย
อือหือ อืม ค่ะ
ถือว่าค่อนข้างใหญ่นะครับ
อืม
ทุนสำรองนะครับเมื่อเปรียบเทียบ GDP ของเราเนี่ยสูงกว่าจีนอีกนะครับ
ค่ะ
อืม
ฉะนั้นคือหมายความว่าความแข็งแกร่งทางด้านเสถียรภาพการเงินของเราเนี่ยสูงมากนะ
อืม
แต่
ครับ
อา
ไปทำอะไรไม่ได้
นะครับแต่ว่าค่าเงินบาทก็เรียกว่าแข็งค่าขึ้นมาเนื่องจากทุนสำรองก็ค่อนข้างเยอะนะครับดุลบัญชีเดินสะพัด
โอเคค่ะ แสดงถึงความแข็งแกร่งเท่านั้น
ใช่ครับ
ใช่แต่ว่าถ้าแข็งค่าต่อไปเรื่อยๆแบบนี้คือส่งออกเราก็ได้รับผลกระทบไปบ้างแล้วถ้ายังแข็งต่อแบบนี้ผู้ส่งออกนี่กุมขมับเลยนะคะแล้วมันไม่ส่งผลต่อโครงสร้างเศรษฐกิจในระยะยาวเหรอคะอาจารย์
ใช่ครับ ครับ ครับคือถ้าดูตัวเลขการส่งออกเดือนมกราที่ผ่านมานะครับส่งออกไปจีนเนี่ยได้ผลกระทบแล้วอาจจะส่วนหนึ่งก็คือออเดอร์จากต่างประเทศไปเมืองจีนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
ลดลงแต่เราส่งออกไปอเมริกาเพิ่มขึ้นหมายความว่า
อือหือ อืม
บริษัทใหญ่ของอเมริกาเริ่มสั่งสินค้าของไทยโดยที่ว่าบายพาสจีนทดแทนจีนนะครับตรงนั้น
ทดแทนจีน อืม
อืม
เนี่ยอาจจะเป็นข่าวดีเล็กๆนะครับข่าวดีเล็กๆนะครับก็เรียกว่าทดแทนจีนไปแต่
ค่ะ
การออเดอร์ต่างๆเหล่านี้เนี่ย margin ไม่สูง
อืม
นะครับไม่สูงเพราะว่าเขาเป็นลักษณะเป็นออเดอร์ที่ใหญ่นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็อาจจะต้องมา trade off กับตัว margin นะครับกำไรนะครับ
หรือไม่ก็อาจจะต้องไปหาตลาดอื่นแทนนะที่จะ
อืม
ใช่ครับ
เป็นการ hedge โดยธรรมชาติของเขานะคะอันนี้พูดถึง Active Fund ใช่ไหมคะดูแนวโน้มแล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะเข้าไหมคะถ้าเขาหวังจากค่าเงินซึ่งเขาบอกว่าเขาสามารถคาดการณ์ได้มีโอกาสไหมคะ
ใช่ครับครับผม ครับ คือ อันที่หนึ่งนะครับก็คือค่าเงินบาทเราแข็งมาแล้วอันที่สองเนี่ยนะครับเรื่อง
ค่ะ
ช่วงประมาณสัก4 เดือนแรกเนี่ยนะครับ เราอยู่ในช่วงเรียกว่าปันผล นะครับบางบริษัทเนี่ยซื้อมาเพื่อ บริษัทที่ปันผลเยอะๆเกิน 4-5% เนี่ย
ค่ะ
ก็สามารถดึงดูด fund flow ไหลเข้านะครับ เราเคยทำการศึกษาอย่างนี้ครับว่าถ้าลงทุนใน High Yield นะครับหุ้นที่เป็น High Yield นะครับในช่วง4เดือนแรกเนี่ยนะครับผลตอบแทนโดยเฉลี่ยเนี่ยคือ 10%
10%
ใน4เดือน
4 เดือน
ใน 4เดือนนะครับ
ก็คืออันนี้เป้าหมายคือรับปันผลเลย
อืม
เป้าหมายคือตั้งใจซื้อหุ้นนะครับแต่ว่าหุ้นปันผลมักตอบสนองในทางบวกก่อนที่ปันผลจริงนะครับ
อืม ค่ะ อา ค่ะ
อ๋อ 10%นี่คือหุ้นปันผลขึ้น
ใช่ครับ
นะราคาหุ้นปันผลขึ้น
ครับครับเพราะว่าคือสิ่งต่างๆเหล่านี้มีเรียกว่าเป็นมีผู้ศึกษาเลยนะครับว่า
อืม
ค่ะ
ใน4เดือนแรกนี้ลงทุนหุ้นปันผลนะครับให้ผลตอบแทน 10% ใน4เดือน
ค่ะ
นะครับ
อืม
แล้วสิ่งน่าสนใจคือใน4เดือนนี้ 8 ปีที่ผ่านมาเนี่ยหุ้นปันผลเนี่ยให้ผลตอบแทนต่ำสุดคือ 4% ใน 4 เดือน
อืม
อือหือ
พูดง่ายคือเดือนละ 1%นะครับสูงสุดคือ
อืม
16 แล้วไม่มีปีไหนติดลบเลย
อืม
นะครับ
อืมเก็บมากี่ปีแล้วคะเนี่ย
และ อันนี้ 9 ปีครับ
9 ปี
ครับนะครับ
อืมอืม
พี่นาวสนใจไหมครับนะครับ
สนใจค่ะ <laughs> แล้วดอกเบี้ยถูกเหลือ
โอ้
ครับ
เกิน
นะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเป็นอีกภาพหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นว่าเงินมันยังมีโอกาสไหลเข้าอีก
แล้ว ใช่ครับครับ
อืม
นี่เพิ่งจะเดือน2 เอง
เดือน 2 ครับ
มีทั้ง Active Fund นะ
นะ ค่ะ
ครับ
Active Fund เนี่ยก็คือเขาเห็นแล้วล่ะว่าเขาได้กำไรค่าเงินแน่ๆเพราะว่า predict ได้แล้ว
ที่ ครับ แล้วกำไร ใช่ครับ
อ่า
ว่าเงินบาทจะแข็งค่าขึ้น
ใช่ครับครับ
อ่า แล้วก็กำไรจากหุ้นด้วย
แล้วก็กำไร
ใช่ครับ
Capital Gain
เห็น
ครับ
ชัดๆอยู่ว่าจะได้4
ใช่ครับ
เดือน 10%
อ่า
ครับ
ราคาขึ้นแน่ๆ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็2เดือนแล้วนะ 2 เดือนแล้วนะครับ
2 เดือนแล้วเหลืออีก2 เดือน
ใช่
แล้วสิ่งน่าสนใจคือหุ้น High Yield 2เดือนเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ขึ้น 6% แล้ว
อ๋อ
นะครับสิ่งที่นักลงทุนเนี่ยสามารถที่จะหาโอกาสในวิกฤตต้องยอมรับว่า พอต้นปีมาเนี่ยมีข่าวร้ายเต็มหมดเลยนะครับนะครับเรื่องเกี่ยวกับตัวสงครามทางการค้าเอ่ยเรื่องทรัมป์เอ่ย
จริง แล้วมันก็ไม่มีข้อสรุปนะคะ
โอ้
มันก็หมกมุ่นอยู่
ใช่ครับ
<laughs> ในข่าวร้าย
แต่ว่าปรากฏหุ้นก็ขึ้นเอาขึ้นเอานะครับ
ใช่ใช่แต่มีคนที่แบบว่าเขาไปหาโอกาสนั่นแหละ
ครับ ครับ
ก็ในสิ่งที่เรากำลังหมกมุ่นเนี่ยแต่เขาเทรดแล้วแบบว่าเขาทำกำไรได้แล้ว
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็สิ่งน่าสนใจ High Yield เนี่ยนะครับ เขาศึกษาถึงความเชื่อมั่นเลยนะก็เขาเรียก confidence interval
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ confidence interval เกือบ 90% เลยนะครับยกตัวอย่างอย่างหุ้นปูนใหญ่นะครับมีผู้ศึกษาอย่างนี้ครับว่าใน
อืม ค่ะ
4 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยโอกาสที่ปูนใหญ่ให้ผลตอบแทนเป็นบวกเนี่ยด้วยความเชื่อมั่น
ค่ะ
95%
อืม
นะครับซึ่งผ่านมาเนี่ย2เดือนปูนใหญ่ก็ขึ้นไปเกือบ
เท่าไหร่คะ
20% แล้ว
อืม
จาก 400 ต้นๆขึ้นไป
20%
480 เลยไงเนี่ยนะครับ
รู้งี้ผ่านไป2 เดือนแล้วรู้งี้ซื้อตั้งแต่มกราคม <laughs> เอาไม่เป็นไรยังมีอีก2
ลุงนี้สัมภาษณ์ก่อนดีกว่า ลุงนี้สัมภาษณ์ก่อนนี่
เดือน
ก็บอกว่ารู้อะไรไม่
ใช่
ไม่รู้รู้งี้
สู้รู้งี้
ฟังอาจารย์วิศิษฐ์แล้วดูมีกำลังใจในการเข้ามาลงทุนอีกรอบหนึ่งขึ้นมาทันใดนะคะแต่ว่าอาจารย์บอกแล้วว่ามันมีโอกาสซ่อนอยู่ถ้าเรามอง
อ่า
ครับ
ข้ามเรื่องของความอึมครึมไป
อือหือ
มีเรื่องของเฟดยูเทิร์นทำให้ค่าเงินบาท
ใช่
ใช่ครับ
แข็ง fund flow ไหลเข้านะคะแล้วก็ยังมีเรื่องของยิวในตลาดหุ้นไทยที่ยังดูดี
ครับ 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 ครับ
นะแต่ว่าเราจะเลือกหุ้นอย่างไรดี
อ่า
ครับ
ไอ้ หลายๆตัวที่อาจารย์บอกเมื่อสักครู่มันขึ้นไปแล้วไง
อ่า
ครับ
เอาที่ยังไม่ขึ้นใช่ไหมคะ
อ่าอ่า อืม
ครับ
พี่นาว
มันต้องเป็นธีมเพราะ
ใช่
ครับ
ว่าเมื่อสักครู่ก็บอกแล้วส่งออกใช่ไหมอ๋อส่งออกแล้วมันจะกระทบโดยตรงไหมจริงๆมัน
ครับ
อ่า
ก็มีคนที่ได้ประโยชน์เหมือนกันจากเรื่องของ
ใช่ครับ
ค่ะ
การส่งออกหรือแม้กระทั่งเดี๋ยวจะให้วิเคราะห์การเมืองด้วย
อืม
อ่า
ค
อันนี้
ถูกต้อง
รับ
สั้นๆอันนี้สั้นๆ
ครับ
ใช่
นโยบายลงลึกกัน
ครับ
อยากรู้เดี๋ยวอดใจรอ
ครับ
episode 2
ใช่ค่ะเดี๋ยวกลับมาติดตามกันในคุยเรื่องลงทุนกับคนคุ้นเคยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ